พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน บริเวณหนองหานและประตูระบายน้ำสุรัสวดี และสำรวจสภาพลำน้ำก่ำ บริเวณอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
โลกต่าง
หมู่บ้านบึงศาลาเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ห่างไกลความเจริญ แต่ก็ไม่ได้ห่างสายพระเนตรพระกรรณ ทรงซักถามข้อมูลเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร ที่อาศัยอยู่ในบริเวณสองฝั่งลำน้ำก่ำ
ในหลวงเพิ่นก็เสด็จมาก็นั่งถามเลย ถามว่า ทำนานานใช้น้ำอะไรทำนา แล้วก็ตอบว่าน้ำฝน เป็นนาปี ทำนาปีปีละครั้งค่ะ ก็ถามว่า น้ำดื่มน้ำกินเอาน้ำอะไรมากิน น้ำบ่อที่น้ำสางเอานะ เป็นน้ำโยกนะโยกเอา เป็นจุดเป็นจุดนะคะแต่ไม่มาก
โลกต่างชื่นชมพระบารมี
หมู่หมู่หลายบ่มานั่งนำนั่งหมู่นี้ล่ะว่าซั่น ให้เฮาหาสามคนนี่ว่าซั่นมันจะเห็นคักว่าซั่น
แล้วแล้วคุยท่านว่าอะไรบ้างอะ
บ่ได้คุยแนวใดแต่เพิ่นว่าสบายดีไหม เพิ่นว่านั่นล่ะเนี่ยเพิ่นย่างผ่านไปเนาะ
คุยแป๊บเดียว
แต่ว่าสบายดีจ้า แล้วก็แป๊บเดียวแล้วเพิ่นก็ย่างผ่านไป